Soft Power ที่แท้ทรูบล็อกเกอร์เกาหลีตามรอยไปบ้านเกิดน้องลิซ่า BLACKPINK ไทยแลนด์ซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้ทรูจริงๆ น้องลิซ่า BLACKPINK และลิซ่ามโนบาลเองละจ้า ล่าสุดบล็อกเกอร์ชาวเกาหลีใต้ถึงขั้นเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมายังประเทศไทย เพื่อตามรอยบ้านเกิดน้องลิซ่าที่จังหวัดบุรีรัมย์และได้บันทึกการเดินทางลงใน Naver Blog ซึ่งเป็นเว็บเขียนบล็อกออนไลน์ยอดนิยมของประเทศเกาหลีใต้ โดยทั้งสองมีจุดมุ่งหมายสำคัญนั่นก็คือการมาลองชิมลูกชิ้นยืนกินเจ้าดังที่เป็นร้านโปรดของน้องลิซ่าและก็ตั้งใจเดินทางไปยังสนามช้างอารีนาซึ่งเป็นสนามแข่งขันของปราสาทสายฟ้าหรือว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเอง โดยช่วงวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาบล็อกเกอร์ได้ออกเดินทางจากสถานีรถไฟนครราชสีมา ไปยังสถานีรถไฟบุรีรัมย์แม้ว่าอากาศจะร้อนและก็ใช้เวลานาน แต่ว่ามันก็คุ้มค่าที่จะเดินทางเพราะเมื่อรถไฟเริ่มแล่นลมเย็นๆก็พัดโชยเรียกความสดชื่นให้แก่ทั้งสอง อีกทั้งการเดินทางในครั้งนี้ก็ถือว่าประหยัดมากเพราะว่าราคาตั๋วเพียงแค่ 24 บาทต่อคน เมื่อถึงสถานีรถไฟบุรีรัมย์ทั้งสองก็ตรงดิ่งไปยังร้านลูกชิ้นยืนกินร้านโปรดที่น้องลิซ่าเคยพูดถึง ซึ่งตั้งอยู่หลังสถานีรถไฟบุรีรัมย์ทั้งสองบอกว่าที่ร้านมีคนมาซื้อเยอะมากราคาถูก สามารถหยิบผักได้ตามต้องการ และทีเด็ดสำคัญก็คือน้ำจิ้มพริกเผาเรียกได้ว่าอร่อยจนแสงออกปากเลยทีเดียวบล็อกเกอร์ชาวเกาหลีใต้ทั้งสองคนค่ะเขาก็ยังชื่นชมและก็กล่าวอีกว่าต้องขอบคุณลิซ่าจริงๆ ที่ทำให้ร้านค้าขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ไกลจากเมืองหลวงนับร้อยกิโลเป็นที่รู้จักและก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก นับได้ว่าน้องลิซ่าก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอย่างแท้จริง เพราะเพียงแค่เอ่ยปากพูดถึงคนทั่วโลกก็รู้จัก และก็อยากจะเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย และสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆอีกด้วยค่ะ เป็นไงคะพลังของน้องลิซ่านี่ไม่ใช่แค่ไทยหรอกนะคะที่ซอฟต์พาวเวอร์ไปมากมายหยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองและก็ถูกพูดถึงเป็นงานตามหาขาดตลาดลิซ่าทำให้ลูกชิ้นยืนกินเนี่ยเกิดมาตั้งนานละและก็ไม่ใช่แค่เกิดแป๊บๆนะจ๊ะแม่แต่ว่าเกิดลากยาวมาจนถึงปัจจุบันเดือนมกราคมปี 67 แล้ว และลูกชิ้นยืนกินก็จะเป็นสินค้าซอฟต์พาวเวอร์ตลอดไปเลยเลยค่ะ ก็เลยนำเรื่องราวน่ารักน่ารักมาฝากกัน
I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head.